สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วีสุพิตาค่ะ แต่งหน้านะคะ เตรียมไลฟ์สดนะคะ เอ่อ ก่อนการแสดงนะคะ ก่อน เอ่อ จะมีการ live stream ผ่านช่อง เอ่อ เพจของเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะคะทุกคน แต่ว่าล่าสุดสุพิตาแต่งหน้าแต่งตัวก่อนหมู่ค่ะ คนอื่นยังไม่ได้แต่งเลย ก็เลยต้องนั่งรอค่ะทุกคนค่ะ เหงาๆอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ตอนนี้วี่อยู่บ้านหอหมอลำนะคะ อยู่หอหมอลำค่ะทุกคน ตึกหมอลำค่ะ <laughs> เดี๋ยวสักพักนะคะ นอกจากสิ่งนี้ เอ่อ ตลกสาวร้อยชุดนะคะ ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละอยู่แถวแถวห้องนี้ <laughs> อยู่บ่ไกลบ่ไกลนะคะ ตอนนี้ วีอยู่ที่ตึกหมอลำนะคะ หอหมอลำค่ะ ค่ำแล้ว บรรยากาศนะคะ เฮ้ย ใครมา มาจอบเบิ่ง ว้าย <laughs> ล่าสุด ก็สวยแต่ค่ะ ปุ๋ยพรทิพย์
สวยแต่ใดค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่บัวตูมนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ย
จากคน
สิบห้าคน
<laughs>
อันนี้ไลฟ์ใน YouTube ค่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เรากำลังจะไปไลฟ์สดนะคะ ก่อนเตย
จะไปออกงานครับพี่น้อง
เออเตย อืม ก่อนจะมีการแสดง live streaming นะคะ ของทีมงานเสียงอีสานค่ะ
แม่นค่ะ เขาจะไปเต้ยม่วนๆสู่พี่สู่น้องฟัง
มา ค่ะ
นะคะ นะคะ
ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะคะ ซื้อบัตรได้เลยนะคะ เพจด้านล่าง อ่า วิกะ
คือตอนนี้กับท่านค่ะพี่น้อง
ค่ะ เป่าสื่อเด้อ น่า หลายคนแล้วแหละ น่าจะซื้อแล้วนะคะ ว่าบ่มีขากล้อง สวัสดีน้องแอนดิวค่ะ สวัสดีเอ็ม โสดสนิทนะคะ สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ คนข้างหลังสวยหรือคนข้างหน้าสวยคะ <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแค่เรานะคะที่พร้อม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไปที่สตูเรียบร้อยแล้ว
ปาค่ะ
ยังไม่มีใครพร้อมแล้วค่ะ
เอา
จริง ไปมาแล้ว
ตายแล้ว
มีแค่เรานะคะ หนูไปนั่งรอแล้วแบบว่าเขายังไม่ได้แต่งตัวกันเลย เพราะว่าเขาเตรียมงานวันพรุ่งนี้อยู่นะคะ เราเดี๋ยวจะพามาดูตลกสาวร้อยชุดของเรานะคะกำลังเตรียมงานอยู่เลย ห้องตลกสาวเฮาแหม
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคน
น้องซีเกมนะคะ
สวัสดี
บ่อันเข้าเจ้ามีตลกสาวร้อยทรงนะคะ แต่ว่าอันนี้ตลกสาวร้อยชุดค่ะเบิ่ง
ถ้าเบิ้งโหลดพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนสูตรใดเนี่ยแบบย้อนย้อนเนี่ยมื้อนี้ย้อน
เออ ย้อนยุคบ่รอบนี้นั่น
ย้อนยุคของเสียงอีสาน
ป๊าด
สมัยทะเลอัดฮอตซีดีซ้ำ
แม่นบ่เอาก็สิได้เห็นล่ะบัดทีนี้นั่น
แม่น ได้เห็นสุดแน่นอน
ต้องติดตามเบิ่งอยู่ในไส
นี่ต้องติดตามอยู่ในเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
อาน่าจะประมาณหนึ่งทุ่มเริ่ม
ใช่ค่ะ
นะคะโอ้เพิ่นใส่มงกอกมงกุฎเนาะว่าสิให้มาเป็นพระเอกพี่น้องเอ๊ย
ฝากไว้เลยพี่น้อง พระเอกเขาร้ายแล้วนะ
เออพระ
หาสาวไม่ที่ไหนขึ้นไปพุ่นแล้ว
ผู้ใดล่ะ
หาสาว
หาสาวอ๋อหาสาว นางขึ้นไปแล้ว
ไปหาหาไปหานกสาวคุณ
เออไปหานกสาวไหลไปเดี๋ยวนี้ไหล
ไหลไหลเดี๋ยวพ่อกันพี่น้อง
คันได้ใส่เสื้อผ้านี่คือปวดแรงแล้วนะคะ
หลายจุดค่ะ
อืมพู้นล่ะป๊าดเบิ่งชุดเลาแหน่สวยคักอืมท่าจิกอืมโชว์ขาเบาๆนะคะเอื้อยสิงามแท้มั่วแม่บัวตูมก็งามคักว่าซั้นว่า
ขอบคุณค่ะ
ฟังที่อุบลราชธานีนะครับนะคะงามคักคงไม่ได้พาไปอ่าสตูดิโอนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะไหลพ่อหอมปากหอมคอตอนนี้กะรอค่ะรอรอทุกคนพร้อมนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องๆเตรียมงานของวันที่ยี่สิบสี่ด้วยนะคะก็เลยเป็นการ
วุ่นวายหลายจุดค่ะ
วุ่นวายหลายอย่างนะคะหลายจุดแห้งตอนนี้เตรียมงานทั้งวันที่ยี่สิบสี่อีกเตรียมงานทั้งวันที่สามสิบอีกด้วยค่ะทุกคนนะคะก็คอยติดตามด้วยนะคะทางเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรค่ะอ่าสวัสดีคุณชาญชัยนะคะเพจไลฟ์ไปน้อยังบ่ทันได้ไลฟ์จ้ายังบ่ทันได้ไลฟ์
คุณชาญชัยติดตามตลอดเลย
ใช่ไปทั้งในเพจนะคะ
ค่ะ
อ๋อน่าจะได้หลายบัตรอยู่แล้วก็สิปันหมู่ปันพวกเบิ่งอยู่แจกไปเบิดเบิดแล้วบ่มื้อคืนนี่แจก
<chuckles> โอนไปสำนักงานแล้วค่ะ
โอ้ไปให้เขาเจ้าแจกต่ออีกแม่นบ่อ๋อ ขอบคุณนะคะสำหรับพี่น้องที่สนับสนุนบัตรทุกใบนะคะ เขาเบิงเขาชมทีมงานเสียงอิสาน live streaming พร้อมกันในวันนี้นะคะ ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มเราจะเต้ยก่อนเต้ยให้ทุกคนได้ม่วนได้ซื่นกันก่อนเรียกแขกซะก่อนนะคะ แล้วก็อ่าน่าจะประมาณสองทุ่มตัดเข้ารายการเราเลยนะคะอืมใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะคะ สามารถซื้อบัตรได้นะคะ ที่เพจเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรค่ะนะคะ ทักเข้าไปเลยเด้อทุกคนเด้อบัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าทุ่มทุนสร้างทุกคนจะได้เห็นในภาพของเอ่อถ้ำพญานาคสิเป็นจั่งใดนะคะ อันวิสาวบัวตูมแล้วก็ทุกคนก็เป็นสายบุญสายพญานาคคือกันค่ะ ลูกหลานพญาอ่าพญานาคนะคะ ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคมาแล้วนะคะบัดนี้เราสิพาเข้าถ้ำเบิ่งบัดนี้เออในถ้ำสิมีอิหยังแหน่ไปเบิ่งกันเด้อสาวิมีแฟนหรือยังคะบ่เด้โอ้ยแม่ตูมคือสิมีสองตาบ่ชินตาเลย
ค่ะให้ให้สวยอีกจักมือก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิพยายามสะสมตาอีก
อืม <laughs> ว่าจะแม่นเขาเจ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนตัวจริงอีหลีเนาะไปทางใดเขาเจ้าก็นำก้นมาแหม <laughs> อ่าเราจะไปที่สตูแล้วเหรอคะ
ครับ ไปสตูหรือไปไหนออฟฟิศหรือสตู
อุ๊ย มันยังไม่ทุ่มเลยอ่ะจะไปที่ออฟฟิศเหรอคะแต่พี่พี่เขาบอกว่าให้ไปนั่งรอที่ออฟฟิศนั่นแหละแต่ว่า
แล้วก็ไปนู่นอ่ะ
ไปออฟฟิศเหรอคะเพราะว่าแกบอกว่าไลฟ์สดตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มาคอยตอบคอมเมนต์ที่สตูดิโอโอ้ยที่ไอออฟฟิศต่ออืมโอ้โอ้แม่จ๋าขากล้องกะจักอยู่ไสบ่ชินตาเลยกินข้าวหรือยังครับปั้นกินไปแน่แล้วจ้า <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ออฟฟิศนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปจอยกันในกลุ่มปิดด้วยนะ ใครที่ซื้อบัตรแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกันที่กลุ่มปิดด้วยนะคะเดี๋ยวพาย่างไปออฟฟิศ <coughs>
กันกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
อืม
สวัสดีครับ
ลูกอีกคนค่ะทุกคนหลานนะคะหลานหลานน้องไข่ตุ้มนะคะไข่ต้มว่ามันไข่ตุ้ม
<laughs> สวัสดีคนดูด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ไลฟ์ใน YouTube นะคะทุกคนเอออาจจะคนไม่เยอะ
อ่า channel ของพี่วีเหรอ
ใช่ค่ะอ่าฝาก
เฮ้ย
หลานย่าด้วยนะคะน้องไข่ต้มค่ะโอ๊ยอยากกับหลานคือคือกันแท้กลุ่มบล็อกเชียร์ <chuckles> เกมหลายคัก
แก้มแก้มไหลฮะ เฮ้ยไม่อยากเอาหน้าไปใกล้พี่เลย
ทำไมอ่ะ
หน้าเป๊ะไงอันนี้หน้าสดไง
โอ้ยว่าเป็นหยังลูกเฮ็ดจั่งใดลูกก็รอกว่าแม่อยู่แล้ว
<laughs> เอาแม่ก็สวยเนาะ
เออ
<laughs> นี่เราก็กันอยู่จังไหน
เอา <coughs> จักแบกอิหยังดอกจักมาลงโคลงเคงที่เฮานี่นายน้องซีเกมสวยกว่าเว้ย
อันน่ะหน้าคือเหลี่ยมแต่มื้อนี้
เออหน้าคือเหลี่ยมว่ามื้อนี้มีไฟส่องไฟพร้อมนะ
มีไฟส่องไฟพี่น้อง
เอ้ย
นี่เป็นน้องใหม่ไม้ไม้ชุมแพ
ไม่หยังนี่อ่าไม่ซุ่มแพ้บ่นี่
อันนี้ไม้น้ำพอง
<chuckles> ไม่นะเก่าน้ำพองแถวแถวน้ำพอง
โอ้เก่าน้ำพอง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ
งามค่ะ ค่ะน้องซีเกมมีช่องของตัวเองหรือเปล่าคะ
มีครับ <laughs> มีครับ
ช่องช่องอะไรคะ
เกมจิรากร Official ครับ
อ๋อเกมจิรากร Official นะคะใครดูอยู่ก็ฝากอ่าช่องของน้องด้วยนะคะ
ฝากให้เด้อพี่น้องหัวแต่เฮ็ดหัวแต่เฮ็ด
อยู่เมื่อไหร่เพจ
อ๋อ
ครับ
ลองเปิด
เพิ่งเฮ็ดเหรอ
แม่นครับ
อ๋อเฮ็ดได้จักเดือนแล้ว
อุ๊ยบ่ทันได้พอเดือนอยู่ครับ
อ้าวเหรออ่า
เฟซบุ๊ก
อ่าใครที่เป็นแฟนคลับพี่วิไปต่อที่เกมจิรากรต่อเลยนะคะทุกคน
ครับขอฝากให้เด้อ
อ่า กดมากดกลับค่ะนะคะโอเค
อืมครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี สวัสดีสองท่านค่ะ
อ่า
หลายใจกันแล้วบัดนี้
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ
เรา เดี๋ยว
แฟนคลับแฟนเพลง
เอ้าบ่เข้าไปติ
มีแค่เรานะเนี่ย <laughs> จริงๆนะมันมีแค่เราจริงๆนะ
เราบ่เข้าไปบ่มันร้อน
อืมไปไปเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปในออฟฟิศกันนะคะทุกคน
อยู่ให้กัน
<coughs>
อยู่ไสกินกินข้าวอยู่ไสต้องปวดหน่อยพอ
อุ๊ยเรามาเจอพระเอกเราด้วยอ่ะ
สวัสดีสวัสดีธันวาคมนะครับ
สวัสดีพี่น้องเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี ได้ทุ่มบ่จะได้ทุ่มหนึ่งพี่น้องที่เพจเสียงอีสานนกน้อยเลยก่อนนะพี่น้องเข้าไปติดตามเข้าไปติดตามไปเด้อหลายหาหาหลายก่อนที่พี่ส้มเนี่ยชอบไปส้มเนี่ยก่อน
อันนี้จะเป็น
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับวันนี้ก็ติดตามค่ะ
นี่จะเป็นออฟฟิศของเรานะคะทุกคน
ผมเดี๋ยวมันมาอย่างนี้
น้ำ
<laughs>
แม่
สวัสดีครับ อะไร
แอบซุ่มเบิ่งพระเอกแล้วบัดทีนี้
เฮ้ยเราเสียงผู้หวานแต่เนาะเนาะ
เจบิ๊กด้วย
มีก็ทำแบบทำแบบนี้ได้ไหมให้มันเบียดตรงนี้
พอพระเอกก็เลยเห็นเสียงหวานหวาน
จะนอนไม่ได้หลายนอนไม่นอน
ตรงเดิมได้ไหม
พระเอกกำลังแต่ง
เก่งมาก
เบียดอีกมาได้ไหม
ตัวค่ะพี่น้อง
ครับ พรุ่งนี้เนี่ยได้ตาม
<coughs>
อหย่างนี่มาลักทายกันเฮ็ดหยัง
มา มาลักถ่ายเบิ่งเจ้าเบิ่งแอบเบิ่งผู้บ่าวส่ำน้อย
เดี๋ยวมันมันต้อง
คันเห็นผู้บ่าวส่ำน้อยก็เสียงน้อยเสียงใหญ่เนาะ
ย่านเขาบ่มา
ตรงนี้เขียน
<laughs> ย้านเขาบ่มัก
การเบียดมาข้างเดียวเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่
มิก บิ๊กมาม่าเป็นคนดูแลนะคะทุกคน
ให้มันตรงฟองขึ้นมา
อันนี้จะเป็นออฟฟิศของเราค่ะ
ไม่ไม่แต่ทำ
ไลฟ์เพจเฮียเฮ้ยไลฟ์
พี่วิไลฟ์อยู่ใน
ตรงฟองขึ้นมา
YouTube ครับ
เออเดี๋ยว
อ่า
วันนี้ขอสวยป่ะ
ไลฟ์ติ๊กต็อก
อันนี้เรามาไลฟ์ตำกันนะคะทุกคน
วันนี้ขอสวยวันหนึ่งค่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ดีกว่า
เออ
ไม่ใช่ต่ำกัน
อ่า
กูกับว่าอยู่ว่าสิมาเป็นพระเอกขนาดหน้าตาก็เลยบ่เคย
อันของหนูใน TikTok เหรอครับ
เลยซ่อม
วันนี้มันรุ่นตีมันเอาเตะปากมันเนี่ย
ก็เลยซ่อมเป็นพระเอก
มึงเลิก
ผู้ใดเอิ่น
เลยได้เสียอยู่
ผู้ใดเอิ่นพ่อลุงตี ฮะ
อีคู่นี้แต่ว่ามันรุ่นตีว่าให้เกียรติกูจักเม็ด
เพื่อไม่หา
บ่
มึงอยู่แต่ตอนนี้กูจะไปน้ำเหยียบโบ
<laughs>
มึงเห็นคนตากูปะเนี่ย อืม
อือฮึ
พี่ภูมิแต่งผมเขียนคิ้วไม่โอเคให้บิ๊กเขียนเขียนคิ้วให้
หยอกเย้ากันพี่น้องด้วยความสนิทสนม
แต่ผมทำผมเองก็ได้ พี่ไปเขียนหน้า
อืม
ว่าสร้างมันดอกคู่ลิงน่ะหนุมานแดง
ผมทำไม่หนา เอาหน้าไว้ก่อน ผม
นะคะ
ขอ โอ้ยอยากดูหน้าบิ๊กมาม่ามากเลยอะค่ะ
เออเอาหน้า
อยากเบิง
เออ
เอา
ต้นผม
อยากเบิงหน้าบิ๊กมาม่าบัดที่นี้นั้น
บิ๊กมาม่ายังไม่พร้อมจะออก
ดูบิ๊กเบิ้มก่อน
อืม
สื่อ
มา
ดูดูดูบิ๊กเบิ้มก่อนนะคะนี่
หากินน้ำ
ถ้ากินน้ำแบบโบ
อุ้ย
อุ๊ย
หลง
<laughs> อ่าปากสะกวางเลย
บ่มีหลอด เดี๋ยวเดินหาหลอดก่อน
เต้ยกี่โมงคะย่าวิ
กำลังจะไปเริ่มค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งทุ่มไหมคะ สวัสดีค่ะณัฐภูมิ
สวัสดีสิบสามท่านนะคะเอา อันนี้เป็นไลฟ์ทางเพจนะคะนะคะเพจเพียแรกนะคะ
เดี๋ยวแรก
เพียแรก เพียแรกไปว่าครั้งแรกนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววิขอหยุดการไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวสิเตอร์ม่วนๆให้ทุกคนได้ม่วนกันค่ะ กับพระเอกนุกเกอร์พี่ตีโบตูมนะคะน้องซีเกมนะคะแล้วก็นักร้องท่านอื่นๆด้วยค่ะ
แม่สวยสวัสดีเป็นพระเอกเป็นการ สวัสดีค่ะแม่ตูมสวัสดี
ตอนนี้กำลังแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่เดี๋ยวไปเจอกันที่เพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรต่อเลยนะคะไปแล้วค่ะ
ถ้าอยากเยียอยากให้คุณหมอมา หยอกเย้ากันเลยพี่น้อง โอ้ยหมอตึงเต็ง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้า